กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผมชาร์ล็อตคาตาคุรินะครับผมโอ้โห วันนี้มาเต็มยศเลยนะครับผม ผมก็ได้ไปฟาร์มเรื่องของอะไรวะ โมจินะครับผมโมจิอะไรวะโมจิตื่นเอออันนี้เสียงคลิปภาคแล้วนะครับผมอันนี้อัดแล้วมาภาคก็เลยลืมไปแล้วนะครับผมแล้วก็หอกคาตาคุรินะครับแต่ว่ายังไม่ได้เก็บ mastery เดี๋ยวเราจะไปเก็บ mastery กันนะครับผมแต่ว่าในคลิปผมจะใช้เป็นผลพระนะครับผมเพื่อง่ายต่อการเก็บ mastery ของเรานะนี่จะใส่ผ้าคลุมก่อนนะ นี่ลงทุนซื้อ skin เลยเนี่ย skin ของคาตาคุรินะครับผมเริ่มเบียวเฮ้ยมีคนแปลงร่าง โอเคครับไปดูกันเลยครับว่าผมจะเก็บยังไงไป เริ่มมาครั้งแรกผมก็เก็บไปเลยนะครับผมแต่ลืมไปว่าผมลืมเปลี่ยนไปใช้สายดาบก็เลยมา re stat นะครับด้วยเงิน fragment สองพันห้าร้อย นะครับผมนี่กำลัง re stat เลย รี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  อ่าใส่เรียบร้อยเรียบร้อย อืมเตรียมตัวไปฟาร์มกันต่อนี่ครับผมมีสูตรสุ่มผลให้ทุกคนนะครับผมนี่ผมใช้สูตรนี้นะครับผมผมได้ผลพาผลประตูแล้วก็ผลอะไรวะทีเล็กไปแล้วนะครับผมนี่ skill ตามผมเลยครับแล้วก็กดสุ่มไปเลยเออพุ่งไปแล้วกดสุ่มไป ได้แน่นอนครับผลดีๆ ผลดีๆดีไหมล่ะมึง ผลช็อปผมช็อปช็อปคอปอะไรก็ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกผลบาร์กี้ครับ โอเคครับผมก็ถึงเวลาในการฟาร์มนะครับผมนี่ ไล่ตีบอสแต่ละด่านนะครับผมเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์มาเพื่อตีบอสเลยนะครับผมฟาร์มอะไรวะ คาตาคุรินะครับผมหอกคาตาคุรินี่ตีหมดครับไม่ว่าจะบิ๊กมัม บอสบอสเกาะแรกของโลกที่สาม อือหือ ตีหมดครับผม เอาเอาให้สุดเอาให้สุด เออ จนกว่าจะได้อ่ะเออแล้วก็มาตีพวกตัวเล็กๆตบท้ายด้วยนะครับผมเพราะว่ามันใกล้ได้แล้วทำไม lag วะ แล้วก็ได้มาตีบวกดาบไปด้วยเลยนะครับผมหอกสิไม่ใช่ดาบแล้วก็มารีวิว skill ผลโมจิกันนะครับผมนี่คลิกธรรมดาเป็นการ ต่อยนะครับผมมันจะเรียกโมจิหมัดมาต่อยนะครับผมนี่โคตรเท่อะผมว่าเท่มากเลยนะผลโมจิตื่นเนี่ยแล้วก็สามารถกดค้างได้ด้วยนะครับผมรอแป๊บรอแป๊บนึง เออรอกำลังโชว์ skill อยู่นะครับผมกดค้าง ต่อยไป กดค้างแล้วก็ ต่อยไป เออค้างคู่ ต่อยไปนะครับผมผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถเดินต่อยได้อะ skill แรกนะ skill ตัว Z ก็คือการ ปล่อยระเบิดโมจิครับผมหมัดระเบิดโมจิผมไม่รู้เรียกอะไรนี่ให้ดูอีกรอบนะครับผม skill X ครับตอนแรกภาพไม่โหลดอ่ะ ภาพไม่โหลดนี่ มันเป็นพายุโมจิเลยนะครับผมนี่มาดูตอนภาพโหลดครับผม นี่ฮะจะปล่อยเป็นแบบยังไงอะ หนามหนามโมจิ skill X ตอนลอยฟ้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมจับชิ่งนะชิ่งเพื่อให้แบบ อันนั้นนะ ไม่รู้พูดอะไรแล้วอะต่อไปก็ skill C นะครับผม skill เหวี่ยงนั่นเองครับใช้บ่อยมากทุกคนชอบ นี่ครับผมมันเป็น skill เอ โอ อี ด้วยนะสามารถจับได้หลายคนแล้วก็มาทุ่มพร้อมกันนะครับผมนี่โคตรแรงบอกได้ skill นี้แล้วก็ขอคั่นจังหวะด้วยการ พี วี พี นะครับผมอืมไอ้คนใช้ผลพักคนนี้มัน มันกวนผมเกินไปนะเออ ผมก็เลยจัดการเลยนะครับผมเขาเดินช้าด้วยแหละ นี่ถ้าดู step พี วี พี ผมก็อาจจะดูเงื้อๆงาๆหน่อยครับไม่ได้ พี วี พี เป็นนี่เล่นคลิปด้วยมันเลยดูดูเร็ว เขาอาจจะ เล่นไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับผมเออพูดในแง่ดีไว้ก่อนนะโอเคนี่จัดการไป เอาดิเอาให้สุดเอาให้สุด นี่ ท้ายสุดท้ายจบสวยมากโอเคครับ skill V นะเป็นการต่อยรัวๆนะครับอย่างที่เห็นใน พี วี พี นะครับผม สามารถเลื่อนได้นะล็อกเป้าหมายแน่นอนนะครับผมถ้าต่อยโดนนะนะ นี่ เท่ไปเลย skill ตัว F นะครับเป็น skill เคลื่อนที่นะครับผมสามารถเคลื่อนที่ได้ทุกที่เลยนะครับผมไม่ว่าจะในทะเลนะฮะ โอเคทำ damage ไว้นะครับผม ต่อไปก็รีวิวหอกนะครับผมนี่การตีคลิกธรรมดานะตีครั้งที่สี่จะเป็นการพุ่งเหลาไปแล้วพุ่งเหลาไปด้านหน้านะครับ นี่นี่ตีต่อ skill ตัวตัวอะไรวะตัว Z นะครับเป็นการพุ่งนะครับผมแล้วก็จะทำให้ศัตรูติด stun ด้วยนะครับดูอีกรอบนะครับ นี่ บอกได้ถ้าใครเล่นสายดาบโคตรแรงอะอันเนี้ย skill ตัว X นะครับเป็นการดึงศัตรูเข้ามานะอันนี้ยังเห็นไม่ชัดนะดูอีกรอบ นี่ครับมันจะดึงศัตรูเข้ามานะครับผมเออเป็นไงเท่ไหมผลแบบผลโมจิตื่นกับหอกคาตาคุริและผ้าคลุมครับผมว่าเซตนี้ ครบเลยนะกลายเป็นคาตาคุริของผม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้หนูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับคลิปหน้าเดี๋ยวไปเล่นซีอีเวนต์ต่อเออเอาผลโมจิไปเล่นซีอีเวนต์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม